วันนี้เราจะทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่กันจ้า ว้าย อุ้ยเกือบเหยียบอึเดดอกหนูนี่เราไปเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่กันเลยดีกว่านะคะ ที่สวนหลังบ้านข้างๆบ้านจ้า นี่เราได้มาแล้วนี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ เอามาล้างให้สะอาดนะคะ นี่เราเก็บลูกแบบดำๆหน่อยนะคะ ยางจะได้ไม่เยอะมาก ล้างสะอาดก็เอาไปต้มน้ำเลยค่ะ ต้มใส่เกลือนะคะ เพื่อนๆ พอเดือดสักประมาณไม่เกิน 10 นาทีนะคะ พอเขาเปื่อยๆยุ่ยๆ เพราะลูกเขาสุกมากอยู่แล้วจ้า ถ้าเราเอามาแบบว่าไม่ค่อยสุกเนาะยางเขาจะเยอะมาก เชื่อได้เลยเพื่อนๆ ยางมะม่วงหาวมะนาวโหนี่เยอะจริงๆ หลังจากสุกแล้วนี่นะคะ เราก็เอามาบี้บี้ให้ครบแบบเปื่อยๆนะคะ แล้วก็พักให้เย็นค่ะ ตักกรองเอาแต่น้ำนะคะ นี่เป็นไงคะเพื่อนๆ อ้าวตอนต้มลืมบอกไปนะคะ ว่าใส่น้ำตาลด้วยค่ะ ไม่ต้องใส่มากนะคะ นี่เราก็บี้ไปบี้มาเพื่อที่จะกรองเอาเนื้อแล้วก็เม็ดเขาออกนะคะ เดี๋ยวค่อยดูเราจะได้สีน้ำที่แบบแดงเลิศสวยงามมากค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าเราได้น้ำเสร็จเรียบร้อยเนาะเราก็จะเอามาปรุงใส่น้ำผึ้งเลยนะคะ เราก็จะแบบว่าหอมชื่นใจจ้า เป็นไงคะนี่ได้แล้วน้ำมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ โหฮิโหฮิตักไปเลยจ้าสัก3ช้อนนะคะ ช้อนตักนี่มันก็จะพอดีของเราเนาะแล้วแต่เราอยากชอบอยากเติมน้ำผึ้งเข้าไปจ้า ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่น้ำมะม่วงหาวมะนาวโหเยอะ อยากหวานก็ใส่น้ำผึ้งเยอะนะคะ แล้วก็คนเครเครเครให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่เราคนให้เนื้อน้ำกับน้ำผึ้งเข้ากันเรียบร้อยนี่ สีแดงจ๊ะจ๊ะแจ๋น่าทานไหมคะ ใส่น้ำแข็งไปเลยจ้า เห็นไหมแล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าเราใส่น้ำแข็งไปแล้วเนี่ย ก็จะเย็นชื่นใจเลยนะคะเพื่อนๆ มาลอง test ดูเลยจ้าว่าอร่อยไหม เดี๋ยวเจ๊นันจะ test ให้ดูนะคะเพื่อนๆ โอเค แต่เคยทำมาแล้วนะคะ ว้าว โอเค อร่อยชื่นใจจ้า เหมือนน้ำกระเจี๊ยบ คล้ายๆกลิ่นน้ำกระเจี๊ยบเลยจ้า อร่อยมากนะคะ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเราจะลองให้คุณผู้ชายเขาลองชิมบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงดูนะคะ